เอาสวัสดีครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tomb Raider กับ disastrechalala อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากไม่ได้เจอกันมาตั้งนานเลยนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับ คือผมไปทำงานทำการมานะครับ ยังไงผมก็ยังไม่ได้ทำอาชีพเล่นแคสเกมเป็นอาชีพหลักนะครับดังนั้นผมก็ยังต้องไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่หายกันไปนานนะครับเอาเป็นว่าเรากลับมาเล่นกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เรากำลังไปตามหาแซม มึงจะโวกเวกโวยวายอะไรของมึงครับ ชิบหายแล้วไงครับ ตอนนี้เรามีแค่ ตอนนี้ตอนนี้โอ้เดินทำไมเฮ้ยเฮ้ยให้ให้กูให้กูให้กูนำอ๋อมันระเบิดกันเองอะด้วยอะดีจัง ให้ผมเล่นให้ผมแนะนำตัวอะไรอย่างงี้ให้เสร็จก่อนได้ไหมครับ อย่ารีบร้อนสิดูสิครับ ตอนนี้เรามีแต่ธนูนะครับแล้วแม่งเล่นติดเกราะซะพระเจ้าจอร์จ โอ้โหกูเอาซันคันโตมาฟันยังไม่เข้าเลย โอ้โห นี่มึงเล่นอะไรเยอะแยะเนี่ยอยู่ไหนฟะอยู่ไหนฟะเล่นไหม มานี่เลยตกไปตายหานะครับ คือตอนนี้เราอาวุธไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วเราก็เจอระดมยิงปาระเบิดอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้ happy เลยนะพี่ เออดีร่วงลงไปตายใส่เกราะหนักเกินก็อย่างเงี้ย ดูดิ ดูสิว่ามันใส่ขนาดไหนพระเจ้าจอร์จแม่งเหมือนมนุษย์ฟูกอะถ้าผมเป็นมนุษย์ฟูกแบบนี้นะ ผมเดินไปนอนที่ไหนเนี่ย ผมหลับได้ทันทีเลย เพราะมันนุ่มไปหมดเลย ไม่ใช่ มันเป็นชุดเกราะ เออ นั่นแหละ คือมันเป็น โอ้ my god คือผมเล่นผ่านตรงนี้ไปหน่อยนึงแล้วไงครับ ก็คือว่าไอ้พวกนี้นะครับ ยิงธนูแม่งเป็นสิบลูกยังไม่ตายเลยเอาว่ายิงหัวก็ยิงไม่เข้าอีกนะครับ ก็เป็นอะไรที่เครียดพอสมควรเลยนะครับ ว่าโอ้พระเจ้าจอร์จกูจะฆ่ามันอย่างไรดี เราอาจจะต้องใช้วิธีการเจรจากับมันแทนอะไรอย่างนี้เสียแล้วแต่ก็ไม่นะครับ ผมก็เจอวิธีนี้นะครับ คือการผลักแม่งตกเขาครับ ให้ชุดหนักๆมัน พามันลงไปตายเองนะครับ โกดปีนเขายังไงฟ้าลืมไปหมดแล้วเนี่ยอุ้ยยุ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 ย เอาไปนะครับไปกันต่อเลยดีกว่านะครับอุ๊บเสียงอะไร อุ้ยตาย ธนูลั่นแหละ ขอโทษด้วยนะครับพี่ โอ้ตะกี้ไม่ได้ตั้งใจยิงกระบาลพี่จริงๆ โอ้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  มาขอธนูคืนด้วยนะครับ งกระดับเทพ โคตรแห่งงกยิงกระบาลแล้วยังเอาธนูคืนอีกนะฮะ นี่คือ นี่คือเป็นพิธีปฐมนิเทศของกลุ่มชายหื่นนะครับ เอามึงนั่งดมตดพอแล้วนะครับ เดี๋ยวหนูจัดการให้เอง โอ้ยขอโทษ โอ้ไม่ได้ตั้งใจ โอ้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ <laughs> กูตั้งใจ โอ้ดีจังเลย เกิดสำนวนใหม่ไทยนะครับ ชื่อว่ายิงธนูไฟนัดเดียวได้ควายเป็นสิบตัวเลยอ้า สุดยอดอ่ะ แล้วมีของให้เก็บทุกตัวเลย เสียดายจังยังปฐมนิเทศกันไม่เสร็จเลยนะครับ ก็เจอระเบิดไปซะแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการรับน้องแล้วกันนะครับ สุดแล้วกันนะครับอ่ามีมีนี่มีงัดนี่ก่อน อ่ะมีอะไรทำลายได้เราทำลายหมดนะครับ หลักการข้อที่หนึ่งโอ้โหมีอะไรระเบิดได้เราก็ระเบิดหมดนะครับ หลักการข้อที่สอง บูมปลากามาเดฟักเกอร์ ดึงแม่งเลยล่ะล่ะ แล้วเราก็ ยิงมันเลย เพราะอะไรสักอย่างเกิดอะไรขึ้นฮาฮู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  เกือบได้เรื่องตายแล้วไหมล่ะ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห อูลาล่านี่ก่อนนี่ก่อนระเบิดได้คิดว่าเนี่ยว่าเราจะไปต่อยังไงเวนตะลุยแล้วไง ไอ้ใหญ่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 นี่คือต้องหลบอะไรไหมหรือเป็น movie เฉยๆน่าจะเป็น movie เฉยๆอ่ะดูดิยืนเฉยๆไม่เป็นไรเลยเฮ้ยรีบไปดีกว่าไอ้ใหญ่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเวนครับตกหลุมอีกแล้วเนี่ยกูตกหลุมนี้กี่ร้อยรอบแล้วเนี่ยเอ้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 ย ลาลากลิ้งอ่ามีโหลดระหว่างกลิ้งด้วยนะครับเจ๋งมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเวนครับ เดี๋ยวได้ตายหากันอีกอ๋อรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเย้ โอ้ยมาที่ไหนอีกเนี่ย โอ้โหนี่มัน นี่มันหูหนวกกันขนาดไหนเนี่ยครับถ้ำถล่มระเบิดชิบหายนะครับมันยังไม่รู้ตัวกันเลย
This one's got a temper.
Hey, don't rile him up.
อ้าวเฮ้ย ไอ้ฟ้าอะไรฟ้า อะไรฟะเนี่ยกูยังกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ใจเย็นได้ไหมจี กูยังไม่ได้โอ้โหกูยังไม่ได้อธิบายสถานการณ์สถานการณ์อะไรเลยนะครับพี่เล่นปลาก่อนแล้วนะครับรับ headshot ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ปลาไม่ปลาไม่เอาเด็กดีไม่ปลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กดีไม่ปลาแม่งทำทำหล่นใส่ตีนนี่แน่ยิงใส่พุงเลยเอาก้อนหินตีหน้าแม่งเลยนะครับ เฮ้ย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 โอ้โห บอกแล้วหนูไม่กินเหล้าแอลกอฮอล์มันไม่ดีถือศีลหน่อยนะครับนี่แน่เอาชิบหายยิงไม่โดนทีตีแม่งเลยครับ ตีแม่งเลยครับเล่นกันง่ายๆแบบนี้แหละเรายิงไม่โดนสักทีเราก็เล่นง่ายๆแบบนี้นะครับ ฝีมือไม่มีก็อัดกันแบบนี้แหละ นี่ครับก็ตะกี้ไอ้เครื่องบินที่ผมเล็งอยู่ข้างบนตะกี้เพื่อนเราอยู่ข้างบนเนี่ยแหละ
That was badass, Lara.
Yeah.
How the hell did you get in here?
I had some help.
Gramp?
Yes. He didn't make it.
Shit.
I didn't think anything could take that guy down.
He went out swinging. Gave me a chance to get to you. Look, there's a rescue helicopter on its way. I know they're keeping Sam separately. Have you seen Whitman?
Guess he didn't make it to the guest rooms.
Mister Showbiz probably weaseled an upgrade.
We'll find him. And Sam, too. But we're not gonna do anything from up here.
I'll find a way to get you out.
เอาล่ะนะครับตอนนี้เราก็ต้องไปตามหาวิธีพาไอ้พวกผองเพื่อนออกมานะครับผองเพื่อนที่ประโยชน์ช่างจะเยอะเหลือเกินนะครับ ฮะฮะฮะเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นเย็นเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแก้ให้ทุกอย่างเองข้าคือลาล่าซูเปอร์แมน
God damn it.
Hold on
<laughs> นี่กูยังไม่รู้เลยเนี่ยกูทำอะไรอยู่แต่ก็คือเอาว่าระเบิดไปเรื่อยๆแหละ อ้าวเฮ้ยอะไรอะไรอ๋อกูย่างเพื่อนของเราสำเร็จแล้วนะครับพวกเรามาย่างเพื่อนของเรากันดีกว่านี่ คือผมทำอะไรลงไปเนี่ย
This place is becoming unstable. The floor is starting to buckle.
อ๋อพื้นกำลังจะพังแล้วนะ
Don't worry about it, Lara.
ครับ
Just get us out of here.
โอ้นี่ไง เย่
You're doing great.
เอ่อไปไหนต่อดีโดดไปเลยกันอุเล่เล่ เฮ้ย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  เฮ้ยที่มันไม่ดีเนี่ยแล้วแล้วแล้วผมมาทำไมเนี่ยผมมาที่นี่ทำไมเนี่ย
The other counterweight. It's locked down over there.
เอ่อไหนวะเอ่อ เออยิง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 ทุกอย่างยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า โอ้ โห โอ้โหเฮ้ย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 
Hey, I got you, girl.
โหพี่วาชมาช่วยได้ทันเวลาพอดี
That was close. Oh shit, we have a problem.
อ๋อปีนต่ออีก
Grab hold of something.
เฮ้ยเฮ้ยเออโอ้วิวสวยจังเลยอะวิว สวยจังเลย
Look down, man. We lost all the fucking floors.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
We gotta get out of this thing.
เฮ้ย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 จับจับจับโอ้
This is bad.
my god ทำหัวใจร่วงลงไป โดนตะตุ่มเลยนะครับโอ้ยเจ็บมากเลยหัวใจร่วงลงไปโดนแรงมาก
You be careful out there.
เออ
Watch where you stand. This thing's falling apart.
โอ้โหนอกจากพื้นพังแล้วนะครับอีอีเครื่องบินเศษเครื่องบินนี้ก็จะพังด้วย
Sounds like the whole mountain's going up.
ชิบหายแล้วลาล่ามึงไปทำอะไรของมึงเนี่ยเออเออไปไหนดีไปไหนดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆแป๊บหนึ่งให้ทำไงเนี่ยให้ทำอะไรได้เนี่ยมีอะไรให้ทำได้ไหมเนี่ย เออลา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  คิดไม่ออกโดดแม่งเลยเราทำได้เฮ้ยเอาจริงโดดถึง อู้ กูรีบอยู่กูรีบอยู่ใจเย็นๆใจเย็น
Lara, get your ass in gear.
ๆด่ากันอยู่ได้พวกมึงทำประโยชน์อะไรมั้งไหมทำอะไรมั้งไหมพวก
Look,
ไร ประโยชน์มา
there's daylight on the other side. Could be a way out of here. If we can swing this cage over there, maybe we can jump free.
จัดเลย นี่ต้องยิง สอง
All right.
อุ้ยลาลา เย่กว่าจะช่วยมันได้โอ้โหกว่าจะหุบปากนะพวกพี่
Holy shit, that was close.
เออแตงคนเดียวอีกต่างหากเห็นไหมไม่มีใครดีเท่าพี่วาดเลย อ้าวครับแล้วพวกนั้นออก ไปปุ๊บ
Then go. I'm going in to get
ออกไป ปุ๊บก็เจอทางออกเลย เจริญพรนะครับพวกเราแล้วเราก็ลุยกันต่อนะครับพวกนั้นเขาก็อวยพรให้เราไปดีมาดีนะครับก็เออเจริญพรกูอยู่ในภูเขากำลังจะถล่มอย่างเงี้ยดีสุดๆเลยล่ะบ๊ายบาย พวกมึงก็อย่าลืมไปเที่ยวกันให้สนุกนะเดี๋ยวเราจะไปเอ่อไปรบสงครามนะครับแล้วก็ไปโดนไล่ฆ่าอะไรต่อเหมือนเดิมนะโอเคนะบ๊ายบาย เออ โอ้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 
We're out, but this place is falling apart.
โอ้นี่ต้องนี่ต้องวิ่งหนีตึกถล่มอีกแล้วเนี่ย
Across the bridge.
นี่ทุกอย่างมันถล่มไปตลอดเวลาจริงๆเลยใช่ไหม
Lara's
อุลาล่า
for Sam and Whitney.
อุลาล่า เออเฮ้ยนี่มาที่ไหนเอ้ยอ๋อเอาเอาถ้ำกลายเป็นบ้านอ๋อบ้านสวยดีจังเลยไม่ใช่ไม่มีเวลามาทำอย่างนั้นนะครับเราเอาไว้เรารีบโกยดีกว่ากดสิจ้าทำลายคีย์บอร์ดเข้าไป เออหวัดดีมีใครอยู่ไหมเอ้าเฮ้ยแล้วบ้านไฟไหม้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อ้าวนี่นี่เรานี่เราทำอะไรวินาศสันตโลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้เสียดายบ้านสวยๆเออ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 ขอโทษขอโทษเออเฮ้ยขอขโมยของได้ไหมเอ้ยขอบคุณว่ะ เออเฮ้ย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 เหลืออีกนิดนึงอ่ะเฮ้ยแป๊บนึงนะเหลืออีกนิดนึงโอเคบ๊ายบาย เวลาเขาสอนให้หนีไฟนะครับเขาจะสอนแบบ อย่าเอาของติดตัวไปอะไรเงี้ยแค่เอาชีวิตรอดก็พอนะครับแต่ของผมไม่นะครับเอาแม่งทุกอย่าง เฮ้ยเฮ้ย จะมันมัน
Keep moving.
มันระเบิดอะไรมันระเบิดได้เยอะขนาดนี้เนี่ย
Moving.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลาล่าความผิดแกอะ เออเออเออ
Oh, God.
เฮ้ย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  เฮ้ยหูไม่อยู่แล้วจ้า โอ้โหโอ้โหยังกับมดแตกรังอะเสียงซู่ซ่ามากเลยอะไปไหนต่อเนี่ยเอ่อไปนี่แล้วกันเย่เฮ้ยใช่เดี๋ยวว่ะไปนี่ต่อแล้วกันเย่ใช่แน่อยู่แล้วสวัสดีจ้า เอ้าเฮ้ย โอ้คนไฟบิน โอ้ยภาคสองหรือเปล่าอยากดูต่อจังเลย มาไปกันต่อเถิด เอแล้วนี่เราเออเราเราจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าแซมอยู่ไหน เออแซมยังจะอยู่อยู่หรือเปล่านี่เรายังไม่ค่อยแน่ใจเลยนะครับ แซมอาจจะเป็นเตาตะเป็นตอตะโกไปแล้วนะครับ แต่ก็นะลาล่าได้ได้กลิ่นแซมอยู่ตลอดเวลานะเพราะลาล่าแม่งเป็นเอ่อ lesbian stalker กับแซมนะครับ
That's Matthias. No one leaves. That's what I heard in Japanese before the plane crashed. The ritual from Himiko's tomb. Why is Matthias so interested in it?
ไม่เอานะจ๊ะอย่ากินเนื้อลาล่าเลยเนื้อลาล่าไม่นุ่มมากหรอก แต่ก็น่ากินเหลือเกินไม่ไม่เราไม่ใช่มนุษย์กินคน กินไม่หมดอีกต่างหากนะครับกินคนนี่เราไม่ว่านะเนี่ยแต่แบบกินไม่หมดเนี่ยมันทำให้ของมันเหลือ